I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ อีเวนท์ที่แล้วนี่ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ลงนะครับ เนื่องจากผมย้ายหอนะครับ ย้ายที่พักนั่นเองนะครับ มาอยู่อพาร์ตเมนต์ มาเลยติดขัดในหลายเรื่องครับ ไม่มีเวลาเลยขนของย้ายของ และตอนนี้เรื่องติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมยังไม่เสร็จสิ้นเลยนะครับ เลยไม่มีเน็ตในการอัพ ผมต้อง <laughs> ลากคลิปไปอัพที่ทำงานแน่เลยเนี่ยนะครับสำหรับอีเวนต์รอบนี้นะครับ ทางด้านของ Cyber Samurai Assault นะครับ Cyber Samurai Assault นะครับ นักฆ่าโลไอ้นักฆ่าอ่าซามูไรหุ่นยนต์นะครับ robot ของเรานั่นเองนะครับ อีเวนต์นี้เป็น Newbie Killer นะครับ S ธาตุไฟนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ผมจะมีธาตุไฟเยอะมากๆ เพราะมันคืออีเวนต์สุดท้ายของซีซั่นตลอดเลยครับ ไม่ไฟ C ก็ไฟ S นะครับ ผมจะมีเหรียญพอดีเลย และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ผมได้เปิดแพ็คไปเนี่ย ทุกคนจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยได้ตัว main hero มาฟรีเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นของที่ไม่ได้การันตีแต่ได้มาเพียงชิ้นเดียว <laughs> ที่เปิดแพ็คไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในอีเวนต์เลยว่ามันจะมีอะไรแตกต่างขึ้นมาบ้างนะครับ หลังจากที่ผมได้เห็นมาบ้างๆแล้วนะครับ บางๆ ก็จะมีกล่องที่เพิ่มเข้ามาเพิ่มระดับของกล่องขึ้นมานะครับ แล้วก็อีเวนท์ที่แล้วที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ได้อัดลงเนี่ย จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มเลือดบอสนะครับ บอสเลือดเพิ่มขึ้นนั่นเอง เขาบอกว่า deck เนี้ยแรงมากๆครับ แต่ว่าผมมี S ธาตุไฟเยอะมากๆแล้วนะครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าผมแลกเนี่ย ผมจะได้ตัว shiny ด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าแรงมา มาลองดูหน่อยว่าแรงแค่ไหนนะครับ โอเคครับ Master Hero ครับ เราแลกกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอตัวนี้มันเป็นอ่า Ultra Hero นะครับ ไม่ใช่ Master อย่าไปกดแลกสองครั้งนะ ขี้เกียจยื่นเรื่องให้ทางทีมงานเขาคืนเหรียญนะครับ ผมเคยทำมาแล้ว โอเคครับ มา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ skill กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราแลกไปก่อนเลยแล้วกัน เขาว่าดีนะครับ เขาว่าดีเราก็โอเค ดีก็ดี ดีก็ดี ดีก็ดีนะครับ ซึ่งความจริงผมไม่ต้องแลกก็ได้นะ S ธาตุไฟผมมีเยอะมากนะครับ ที่เป็น ultimate นะ มีประมาณ สี่ห้า deck อะ คุณเล่นได้สบายโดยไม่ต้องแลกเลยซ้ำนะครับ แต่เขาว่าดี เราก็ว่าดีไป และผมจะได้อัดคลิป เรียกได้ว่า test damage ให้ดูกันเลยนะครับ ว่าดีแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัว support นะครับ ทางด้านของตัว support เนี่ย ออนน่านะครับ บาเกเชียนะครับ อ่านแม่งโคตรมั่วเลย Battle Skill นะครับ Ninja Knockdown นะครับ Spawn แปด gem นะครับ ให้เรานะครับ cooldown สาม turn นะครับ Passive Cover of Darkness นะครับ คือเมื่อไหร่ที่ Gem Crush ทำงานนะครับ หรือระบบใหม่ครับ ระบบ Gem Crush นะครับ ทำงานเนี่ย เราจะ heal เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดนะครับ โดยสามารถทำได้ หนึ่งครั้งใน หนึ่ง turn นะครับ สำหรับ stack ของเอฟเฟกต์นี้นะครับ โอเค ก็อืมไม่ต้องใส่เข้าไปก็ได้ครับ แต่ถ้าใครจะเอาตัวนี้ไป boost damage เนี่ย ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอแวะนะครับสำหรับตัวเหรียญที่เอาไว้แลก shiny นะครับ มีน้องหมูนะครับ น้องเสือแล้วก็น้องจิ้งจอกนะครับ ผมมีครบก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เหรียญที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอ่า Legendary Coin นะครับ ไว้แลกของ อ่ะ เรามาดูตัว Master Hero ครับ ทางด้านของ Shape Eye นะครับนาย Shinobi นะครับ Shinobi นะครับ ต้องออกเสียงประมาณนี้มันเป็นญี่ปุ่นครับ skill นะครับ Stealth Attack นะครับ ลอบโจมตีนะครับ spawn หก gem ไอ วี ให้เรานะครับ แล้วก็เพิ่ม หนึ่ง เม็ดต่อ สองร้อย Newbie Killer Intensity หก เม็ด ไอ วี แม่เจ้าครับ นี่ครับ Event S ที่ทุกคนต้องการนะครับ คือ ไอ วี ที่เยอะมากๆครับ Passive Shadow Step นะครับ เรียกได้ว่าอะไร Step นี้ก็คือแบบท่าทางอะ Step ความมืดนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ Gem Crush ทำงานเนี่ย จะ heal เลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุด และก็ Dispel of Debuff แม่เจ้า อันนี้เอาไปตีกิลได้นะครับ มันจะล้าง buff ทุก buff ให้เรานะครับ ทำได้ใน turn ละครั้งนั่นเองนะครับ ต่อฮีโร่ตัวนี้เป็น Newbie Killer ไอ วี แปดร้อย damage นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ ผมแลกโดยที่ผมยังไม่ได้อ่าน skill คือมีคนบอกว่าดีผมก็แลกเลย คนในกิลผมบอก โอเคครับ มาถึงตัว ยู อาร์ กันบ้างนะครับ Master Hero นะครับ Master Hero นะครับ ตัวนี้นะครับ skill นะครับ Samurai Slash นะครับ ก็คือการฟันแบบซามูไรนะครับ Spawn สี่ gem นะครับ ไอ วี นะครับ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ต่อ สองร้อย Ruby Killer Intensity นะครับ cooldown เพียงแค่ สาม turn เท่านั้นนะครับ Passive Final Honor นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ Gem Crush ทำงานเนี่ย จะเพิ่ม damage ให้เรา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn พระเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ deck นี้แม่งโหดสัตว์นะครับ โหดสัตว์รัสเซียเลย แค่เห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่าเม็ด damage มันขึ้นมาขนาดไหนครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ อย่าไปรอช้าครับ แลกไปเลย ผมมีดัตเยอะมากๆนะ ดัตเอสเนี่ย ไม่รู้เอามาจากไหน สี่พัน เนี่ย เขาน่าจะแจกมานะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอแวะรับ shiny ด้วยนะครับ เราได้ shiny ด้วย ถือว่าคุ้มมากๆครับ ได้ shiny ด้วย และตัวนี้ shiny จะเพิ่ม boost damage ให้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะมันความสามารถเดียวกับ ยู อาร์ นั่นเองนะครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ คือ deck ที่ผมแนะนำคือ deck ธาตุน้ำรอบที่แล้วนะครับ รอบนู้นน่ะ รอบก่อนสีเหลืองอ่ะ มันดีมากๆเลยนะ ผมก็อยากได้เหมือนกัน นี่ถ้าได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ทำสองดาวนะครับ แจ่มไปเลย ไปลองเสี่ยงดวงกันไหม ผมไม่ค่อยมีดวงกับโชคด้วยสิ แต่อยากลองดูเหมือนกัน ทางด้านของอ่า แชน แชนสไตล์ได้แผนอุ้ย อ่านยาก อ่านไม่ยากหรอก ผมปวดตา ผมเพิ่งเลิกงานมาด้วย โอเคผม เอาง่ายๆนะครับ ทางด้านของแชนเดอร์ไทนะครับ แชนเดอร์ไทแคนนะครับ ชื่อมันออกแนวญี่ปุ่นอ่ะ ผมอ่านไม่ค่อยถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ Battle Skill นะครับ Bushido Beast นะครับ Spawn สี่ ไอ วี ให้เรานะครับ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งต่อ สองร้อย Ruby Killer นะครับ เอ้ย มันควรจะให้สัก หก เม็ดนะ สำหรับตัว Ultimate นะครับ แล้วก็ Passive Shadow Step นะครับ ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดเมื่อ Gem Crush ทำงาน Passive Final Honor ครับ เพิ่มเลือด เอ้ย เพิ่ม damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกตัวที่เป็น Newbie Killer นะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างจาก skill อื่นเลยนะครับ เหมือนเดิม โอเค พื้นเพผมเป็นคนดวงดีหรือดวงร้ายทุกคนคิดครับ ดีหรือร้ายนะ พื้นเพผมอยากเปิดได้ เอ็ม ซี อีกหนึ่งตัว ผมอยากทำสองดาว ผมเห็น damage มาแล้วถูกใจ โอเค เรา โอ้อันนี้แค่สองการ์ดด้วยดิ พื้นเพผมเป็นคนดวงดีไหม เอาไว้ก่อน ผมคิดว่าผมไม่ดวงผมไม่ดีแน่นอนอะ <laughs> ดวงผมไม่ดีแน่นอนนะคุณผู้ชม ผมรู้เลยว่าผมเปิดไปเกลือแน่นอน หลายๆคนก็น่าจะรู้ครับว่าผมเกลือมานานแค่ไหน เกลือแล้วเกลืออีกครับ โอเคมา เดี๋ยวผมยังไม่อัพนะครับ ผมจะยังไม่อัพเลเวลแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมค่อยอัพนอกรอบของตัวผมเองแล้วกัน อ่า ตอนนี้มี มีตัวในกิลด์ที่สามารถตีได้อยู่หนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนแย่งหรือเปล่า อีกหนึ่งตัวนะครับ คือ main hero ที่ผมได้มาฟรีนะครับ ได้มาจากการเปิดแพ็คแล้วผมยังไม่ได้บอก skill นะครับ อ่ะ main hero ที่ไว้เป็นตัวหลักตรงกลางนะครับ ในตีกิลนะครับ จะบวก damage เพิ่มนะครับ ทางด้านของ Bionic Samurai Nobu นะครับ ตัวนี้ก็ passive เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้เราหนึ่ง turn สำหรับ Newbie Killer แต่มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เอาไปหรือเปล่า แต่ skill ของมันดีมากนะครับ Tactician Tactician นะครับ spawn ไอ วี ให้เราสองเม็ดนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ไม่เลวในการเอาไปใช้นะ เดี๋ยวเราลองมาจัด deck กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าผมอะ นี่ <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม เอา Event S อย่างเดียวก็พอเนาะ ไม่ต้องรวม C กันนะครับ เอา S อย่างเดียวก็พอ ทุกคนคอยดูนะครับ ดู Ultimate ผมมีครับ หนึ่ง deck สอง deck สาม deck แล้ว นะครับ มี Ultimate เก่าด้วยน้องเสือนะครับ น้องมังกรด้วยนะครับ ดูดิ มันจะมีเยอะไปไหนอ่ะ ไอตัวที่อยากได้ไม่มีนะครับ มา เดี๋ยวเรามาจัด deck สำหรับฝ่าย Slayer รอบนี้กันนะครับ หายคิดถึงแน่นอนรอบนี้ครับ damage ปังแน่นอน อ่า เราตัวนี้เอาไว้ อ่า ผมมี step กด skill ด้วยนะ ผมจะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปดู อ่า ใช้นี่ครับ มา เดี๋ยวเราใส่ตัวอีเวนต์นี้ pure ๆไปเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เราใส่ตัว ความจริงเราใส่ตัว ultimate ตัวอื่นไปก็ได้นะ เนี่ย damage หมื่นห้าเลยนะ ไอตัวเสือเนี่ย ไอสิงโตเนี่ยผมใส่แบบ level max ใส่สามไอ โอเอ่อ awaken ด้วยนะครับ แต่ถ้าใส่ไอตัว main ไปอ่ะ เราจะบวก damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า เดี๋ยวเราลองใส่ อ่ะ เราลอง ของในอีเวนต์ pure ๆนะครับ เดี๋ยวเราลองของในอีเวนต์ pure ๆกันดีกว่า อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ relic ครับ เราจะได้ relic จาก tier สามมาตลอดอยู่แล้วนะครับ อีเวนต์รอบนี้นะครับ เป็นอ่า Newbie Killer นะครับ Newbie Killer ไฟไม่มีเลยนะครับ น่าเสียดายเหมือนกัน อ่า อืม ผมไม่รู้ว่าใส่ไปอย่างเงี้ยมัน ถ้า อ่ะ มันเป็น Newbie Killer ใช่ไหม ผมยัด Newbie Killer เพียวๆ ไม่รู้ว่าจะเจ๋งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู คือเอาแบบ อีเวนต์ pure เลยนะครับ ผมไม่ได้ relic ที่เป็น Ultimate Relic เลยนะครับ นานมากแล้วนะ มันเปิดได้ยากมากนะครับ เปิดได้ไอตัวที่เป็น relic พิเศษนะครับ เวลสี่สิบไปเลยอะ ผมยัดรอบนี้ยัดหนักจริงๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ จะขออภัยด้วยถ้ายาวไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดู มาเรามาลองกันนะครับกับกิลเพราะว่ากล่องธรรมดาเนี่ยผมไม่ได้ตีนะผมทำงานนะครับ ก็เลยกล่องธรรมดายังเวล เวลสิบกว่าอยู่เลยมั้งกล่องธรรมดาก็เป็นกล่องแบบกล่องเงินปกติครับสกิดนิดเดียวก็ปิวแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกับตัวที่เป็นตัวกิลนะครับ มันจะมีเวลหน่อยนะครับ เพราะว่ามีคนในกิลเขาตีกันไว้นะครับ นอกจากเราจะไม่โดนแย่งนะครับ อันนี้ขอประเด็นเลยนะครับ test damage ยากนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะนะครับโห ผมไม่ได้ใส่ relic ไอ้นั่นมาเลยอะโห ไม่พอด้วยครับ อยากจะบอกว่า คือต้องใส่ relic ที่เป็น S มาด้วยนะ เอ้ย ไฟมาด้วยนะครับ มันเลยไม่พอนะครับ ผมเหมือนเล่นเอาฮะ เอ้ย อย่าตีอ้า What the hell โอ้ ตัวกล่องมันมีน้อยอะ ผมจะ test damage ทุกคนดูมันก็เลยยากนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีคนแย่งตีแหละ กล่องธรรมดงธรรมดามีคนตีหมดเลย เวลานี้ด้วยนะครับ เวลาเลิกงาน ทุกคนก็จะเลิกงานกันมาก็จะมาเล่นกันนะครับ ไอ้อย่างกล่องเนี้ย ผม test damage ให้ดูไม่ได้อะ เพราะกล่องผมเวลต่ำมากอะ ผมอยาก test แบบสามดอกอะ ผมไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูก่อน คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ ช่วงวันนี้คือวันแรกของอีเวนต์คือวันพฤหัสนะครับ กล่องอะเวลไม่เยอะครับ มันก็เลยตีกันง่ายมากนะครับ ยิ่งเราจะ test damage สูงสุด full damage เนี่ย ยากจริงๆนะครับ ไป test ได้ดีที่สุดคือวันเสาร์ครับ วันเสาร์ วันศุกร์ตอนเย็นก็ได้นะครับ วันศุกร์ตอนเย็นอาจจะยังไม่เวลเยอะมาก เสาร์นะครับ วันเสาร์ช่วงเย็นๆนี่ผมบอกเลยว่า อืม อื้อนะครับ ตัวนี้ไม่น่ามีใครมาแย่งตีนะโอเค เวลได้แล้ว ถ้าไม่ตายซะก่อนนะครับ ไม่น่าตายนะ โอเคครับ step การกด skill ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมกดตัวนี้ก่อน แวบ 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 คือถ้าเราไม่ได้ใส่ relic ที่มันเป็นธาตุไฟมาเลยเนี่ย โอ้ย damage สามจุดสี่ ทีครับ ทั้งที่ gem เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ gem คัสเลยนะ โอ้ยแบตจะหมด ไม่ได้ gem คัสเลยนะ แม่เจ้า damage น่าสนใจมาก นะครับ โอเค หลังจากที่ลองได้เราได้ลองเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการไม่ใส่ relic ไฟไปเนี่ย <laughs> ไม่มี gem เล่นในกระดานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนนะครับ ผมขอใส่น้อง เนี่ยน้องสิงโตตัวเนี้ย เป็นไฮไลท์ผมเลยเนี่ย นะครับ น้องสิงโต คือความจริงอ่ะ ผมมี buff ที่คิดไว้อยู่นะ buff Arcane Killer นะครับ ที่เป็นที่เลื่องลือนะครับ ที่ผมทำได้ สี่สิบ ทีนะครับ ที่สูงที่สุดในชีวิตเนี่ย อยู่นะครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะใส่ผสมไปดีหรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้ครับ น้องกระทิงนะครับ ไปดูก่อนสร้าง gem มากแค่ไหน สร้างไม่ได้เยอะนะครับ แต่มี passive ค่อนข้างหลาย passive เดี๋ยวผมใส่แค่นี้แหละครับ ผมใส่เป็น deck นี้หลักๆไปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน relic ครับ อย่าลืมเลย relic เนี่ยไม่มี gem เล่นในกระดานนะครับ relic เนี่ยมันจะสร้าง gem ให้ถึงว่ามันถึงมันจะไม่ใช่ deck ๆนั้นก็ตามนะครับ S Slayer อุ้ยกดผิด นะครับ โอเค ใส่ไปประมาณนี้แหละ ใส่ที่เวลเยอะๆไว้แล้วกัน มา สิงโตน่าจะ damage เยอะนะครับ เพราะว่ามันเอา Awaken ไปเยอะนะครับ <clears throat> เดี๋ยวผมค่อย ทำแล้วมา test damage full damage ลงคลิปให้แยกอีกหนึ่งทีนะครับ แต่ครั้งนี้ต้องขอรวมไปก่อน คือผมอยากตีกลัวมีคนแย่งตีไม่ใช่อะไรครับ โอเคมา ขออย่ามีคนแย่งตีเด้อ เดี๋ยวขอทำคลิปไปก่อน เดี๋ยวค่อยทำคลิป damage แบบ full full จริงๆให้แยกให้ทีหลังนะครับ แต่ขอทำอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ให้เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป เดี๋ยวคนจะเบื่อ เห็นปะโอ้โห มี gem ในกระดานเต็มเลย boost damage ขึ้นครับ turn แรกเล่นเลย อย่างเงี้ย นะครับ ในหนึ่ง turn มันถึงจะ gem คัดหลายรอบแต่ว่ามันจะทำงานให้เรารอบเดียวนะครับ หนึ่งร้อยครับ แรงแค่ไหนครับ โอ้โห แม่เจ้า สิบสี่ ทีก็ไม่ใช่ damage ที่ มันจะ น่าโอ้โห แต่มันก็โอ้โหได้นะ สิบ ทีขึ้นเนี่ย โอ้โหเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มเวลกับอาวาเคนนะครับ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าผม อาวาเคนได้หรือเปล่าด้วยนะครับ หรือถ้าอยากให้แรงเพิ่มนะครับ ผมมีอีกหนึ่งวิธีของตัวเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็น buff damage ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ธาตุไฟ S ที่เป็น Newbie Killer เนี่ย ผมมีตัวนี้อยู่ ผมขาดอีกหนึ่งตัว ไม่แน่ใจว่าแลกได้หรือเปล่านะครับ ผมอยากลองแลกอะนะครับ ตัวเนี้ย ขาด ขาดที่เป็นไอ้เนี่ย ไม่รู้มีให้แลกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าระบบตอนนี้มัน มันมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมลองแวะไปดูก่อนแล้วกันนะครับ เป็นแนวทางให้ทุกคนนะ อันนี้แนวทางไว้ให้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ร้านค้าที่ทุกคนอาจจะลืมเลือน ต้องพูดอย่างนี้ ร้านค้าที่ทุกคนอาจจะลืมไปว่ามันมีอยู่นะครับนี่ อย่าลืมมาแลกเหรียญกันนะ เหรียญ ที พี จี Store นะครับ เพราะว่าอีกสี่วันมันจะหมดแล้ว เดือนนึงแลกได้เหรียญนึงนะ ไว้แลกตัวเนี่ย แลกการ์ดกันได้ฟรีๆนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญ ใครมีคิวที่เก็บแต้มไว้เรื่อยๆก็มาแลกได้ อ่า ดูดิ มีปะ ไม่รู้มีเปล่า อ่า S เหมือนจะมีมั้ง ถ้าจำไม่ผิด มีจริงๆด้วยแหละ มีครับ มี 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 อยู่สองตัวล่างในเน็ตผมไม่ค่อยดี นี่ครับ มีจริงๆด้วย คือถ้าเล่น full อ่ะ เอา full ให้สุดได้ไหมล่ะ เดี๋ยวผมแลกตัวนี้ไป เป็น buff damage ให้อีก ถ้าคิดจะสุดอ่ะ เอาสุดเลยไหมล่ะ เออ โอเค เดี๋ยวเราต้องสุดเลยว่ะ คุณผู้ชม เราลอง test แบบสุดเลยว่ะ แต่ความจริงคือ โหดร้ายก็คือเหรียญผมไม่พอ เหรียญอันเนี้ย เหรียญไอ้ Protector Coin เนี่ยผมขาดอยู่นิดหน่อย ขาดอยู่ไม่เยอะ ไม่รู้แลกได้หรือเปล่า ถ้าแลกได้ก็จะทำให้ดูเลยนะครับ ถ้าแลกไม่ได้ก็ไว้คลิปรวมให้ทีหลัง เพราะว่ามันน่าจะเก็บอีกหนึ่งวัน อีกวันสองวันผมก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนั้น เอ๊ะ ขอทิ้งท้ายได้ไหม ผมอยากลองว่ะ คุณผู้ชม ผมอยากลอง ผมขอทิ้งท้ายเด็กชุดหนึ่งที่ผมอยากทำ ผมอยากทำเด็กชุดหนึ่ง อันนี้ผมย้ายไปก่อน ผมอยากทำมากๆ เอ้ย เอาเด็กชุดนี้แหละ ผมอยากทำ อันนี้พูดเลยนะครับ ผมอยากทำ อ่า ผมขออนุญาตทุกท่านนะครับ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะ ผมขอต่ออีกสัก สองสาม นาทีนะครับ มาอยากลองครับ ไอตัวนี้แหละ ผมขาด ไอตัวนี้มันเป็น เอ็ม ซี มั้ง ผมขาด ยู อาร์ เด็กนี้ดีมาก boost damage โหดมาก แต่ไม่รู้จะ boost ถึงแค่ไหน อยากลอง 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 แทนให้เสือดีไหม เสือสร้าง gem เยอะ อืม ผมอยากลอง ผมอยากลอง ขอลองหน่อย ขอลอง ขอลองเฉยๆ อันนี้ขอลองเล่นๆฮะ เอ่อ ไอ้ S มันเป็น S แต่ว่าผมทำไมเหมือนไม่มีอาวุธเลยวะ มันน่าจะเป็น Arcane Killer ใช่ไหม อาวุธน่าจะเป็นอาวุธใหม่ไปแล้ว อ๋อ เป็นปืน โอเค ได้แล้ว มา ผมขอไปลองนะครับ ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย ไอ้ทีมนี้จะเป็นไง ลองประยุกต์ดูนะครับ แต่มันจะสร้างเจมให้เราได้ไม่เยอะแค่นั้นเองนะครับ คือเราต้องมีตัวที่สร้างเจมให้เรามหาศาลอะเอาพูดตรงๆ เพราะว่าไม่งั้นมันจะ ไม่แรง ขอตัวกิวตัวนึง ขอตัวกิวที่ไม่มีใครสะกิด เฮ้ย มีคนตีสะกิดอันนี้แน่นอนครับ ไม่ต้องไปเล็งเลย เล็งกล่องนี้ เลือด แปดสิบสี่ ทีนะครับ ตัวนี้ ถึงปะวะ เหมือนเลือดมันน้อยๆแฮะ ได้อยู่มั้ง ผมอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับเกมนี้ครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ว่ารักแค่ไหนชอบแค่ไหนอะไรแค่ไหน ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่า รูปแบบระบบเกมนี้มันเป็นอะไรยังไงนะครับ สำหรับผู้เล่นทั้งเก่าและใหม่นะครับ คนเล่นเก่าๆมาก็เหมือนมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนเล่นใหม่ก็จะ มาถึงก็ว้าวเลย แต่ว้าวแบบว้าวตามไม่ทันนะครับ อ๋อ มันสร้างเกมให้เราเริ่มต้นด้วย โอเค passive มา boost damage ยี่สิบที ตัวเดียว น่าเสียดายครับ ยี่สิบที ถือว่าเยอะนะ แต่น่าเสียดายตรงที่ ผมไม่มี ultimate deck นั้นอะ คือถ้าเขาเปิดขายอะผมอยากได้มากๆเลยอะ ผมว่ามันน่าจะเปิดให้เรา ลุ้นอะวันพรุ่งนี้ไม่ก็วันมะรืนในไอ้ store อะไอ้ deck เมื่อกี้ เพราะว่ามันจะมี deck เก่าๆมาขายตลอดนะครับ เนี่ยมันจะมีเดี๋ยวมันจะมาอีกสองอันเนี่ยมันจะมาอีกสองอันนะครับในทาง อ่าทางด้านของ deck เก่าแพ็คเก่าที่เขาจะมาให้เราเล่นไอเราซื้อเนี่ย ผมรอลุ้นเลย อ่าในรอบนี้ของ Report ทิ้งท้าย แรงนะเมื่อกี้เห็นป่ะยี่สิบเลยนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับการที่เราเล่น deck เมื่อกี้แล้วมันมีหลายตัวเนี่ย แค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนนะครับคิดถึงทุกคนนะเดี๋ยวติดเน็ตก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปหลายๆเกมลงตลอดตลอดเลยนะครับตอนนี้ ดำเนินการเรื่องการติดเน็ตอยู่นะครับโอเคครับไปนะครับสวัสดีครับ